ใครที่นี้ครับที่คุณยังหาแฟนไม่ได้ทั้งที่คุณอาจจะมีโปรไฟล์ที่โอเคถึงดีรูปร่างหน้าตาที่โอเคถึงดีทุกอย่างดูโอเคไปถึงดีหมดเลยแต่ทำไมคุณถึงหาแฟนไม่ได้แปลกไหมฉะนั้นครับวันนี้ครับผมจะบอกว่าบางทีการที่คุณหาแฟนไม่ได้อาจจะมาจากการที่คุณสเปคสูงเกินไปซึ่งแน่นอนว่าคนที่ยังไม่มีแฟนตอนนี้แต่อยากมีแฟนเนี่ยบางทีคุณอาจจะติดข้อนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าพฤติกรรมที่มันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนสเปคสูงเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพื่อที่บางทีคุณได้รู้ตัวและพยายามปรับลงมาให้มันปกติได้มากขึ้นคืออย่างนี้สเปคสูงเกินไปก็ไม่ดีนะครับสเปคต่ำเกินไปก็ไม่ดีดีที่สุดคือเหมาะกับตัวเองผมต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ดีที่สุดคือตรงกลางเลยนะดีที่สุดคือเหมาะกับตัวเองประเด็นที่คุณควรดูคลิปนี้คือคุณต้องมาดูว่าสเปคสูงเนี่ยมันเหมาะกับตัวคุณอยู่หรือเปล่าและมันมีตรงไหนประเด็นตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันมาเริ่มมาเลยครับข้อที่1ครับก็คือคนที่สเปคสูงส่วนมากครับมักจะต้องการคนที่ไม่มีประวัติครับคนที่ไม่มีประวัตินี่ไม่หมายความว่าเป็นคนแบบไม่มีบัตรประชาชน no name อย่างนี้ไม่ใช่นะเอาแบบส่วนมากที่คนเจอกันเลยคืออยากได้คนที่ไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกมีชาติตระกูลที่ดีเป็นลูกเศรษฐีถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ไม่เคยผ่านชายใดมาเลยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องไม่ผ่านผู้หญิงมาเยอะอันนี้คือตัวอย่างหลักๆที่คนส่วนมากมักจะติดกันแต่มันก็มียิบๆย่อยๆเยอะแยะมากมายที่ผมอาจจะไม่ได้พูดแต่คุณเนี่ยต้องการความ perfect มากเกินไปหรือเปล่าและสิ่งสำคัญคือคุณต้องการคนที่ไม่มีประวัติไม่ติดปัญหาตรงนั้นครับแต่บางทีอ่ะคุณต้องการคนที่ไม่มีประวัติอย่างงู้นอย่างนี้งั้นแต่ตัวคุณเองอ่ะบางทีไม่ได้เป็นแบบนั้นนึกออกไหมอันนี้อาจจะฟังแล้วขัดหูบางคนนะแต่ว่าผมจำเป็นต้องพูดตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีสเปคที่สูงคุณต้องดูด้วยว่าแล้วตัวเองเนี่ยต้องพัฒนาตรงไหนบ้างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้สเปคที่สูงที่ตัวเองต้องการการมีสเปคที่สูงมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรครับแต่ว่าบางทีถ้าหากว่าคุณไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยหาแฟนไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยมันจะเดือดร้อนกับคุณและคุณก็ต้องไปลองเช็คตัวเองดูต่อมาข้อที่2ครับก็คือความผิดเพียงข้อเดียวคุณก็สามารถตัดเขาทิ้งได้ถ้าผิดปุ๊บตัดเลยบางเรื่องเข้าใจได้ครับแต่บางเรื่องเล็กน้อยเช่นเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชิลๆแต่คุณเป็นคนที่ชอบให้แต่งตัวเว่อร์ๆและเขาดันไม่เป็นแบบนั้นแต่ข้ออื่นคือเขาดีนะแต่คุณเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงข้อดีของเขาออกมาให้คุณเห็นอีกอันเนี้ยอาจจะแปลว่าคุณเป็นคนที่สเปคสูงเกินไปผมบอกเลยครับว่าไม่มีใคร perfect แม้แต่ตัวของคุณเองเราทุกคนเป็นมนุษย์ธรรมดาครับที่ทำถูกต้องบ้างทำผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอะไรที่พอรับได้อะไรที่มันพอจะปรับปรุงได้ลองให้โอกาสเพื่อนร่วมโลกสักครั้งหนึ่งก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรและมันทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับต่อมาข้อที่3ครับก็คือคุณเนี่ยคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองได้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยต้อง perfect มันจะคล้ายๆกับไอ้ข้อบนเลยคือคนอื่นเนี่ยห้ามดู Netflix เกินวันละ4ชั่วโมงต้องขยันทำงานตื่นแต่เช้าแต่ตัวคุณตื่นสายทำงานไม่เป็นเวลาแถมดู Netflix เยอะกว่าชาวบ้านอีกตรงนั้นไม่ใช่เรื่องผิดนะครับถ้าหากว่างานคุณเป็นประเภทนั้นแล้วคุณสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ดีมากแต่มันจะเป็นเรื่องที่ผิดถ้าหากว่าคุณไม่สามารถดูแลรับผิดชอบชีวิตใครได้เลยแม้แต่ตัวคุณเองและคุณไปคาดหวังว่าเขาจะต้องดี perfect นู่นนี่นั่นอันเนี้ยคุณสเปคสูงเกินกว่าตัวคุณเองละซึ่งมันเดือดร้อนใครมันเดือดร้อนคุณครับสเปคสูงไม่สูงมันไม่มีตัววัดชัดเจนหรอกครับว่าอ๋อ 180 สูงนะสเปค190 สูงนะสูงไม่สูงมันวัดกับสิ่งที่ตัวเองเป็นต่อมาข้อที่4ครับก็คือคุณคิดว่าทุกคนต้องอ่านใจคุณออกทุกคนต้องรู้ว่าคุณคิดอะไรจะทำอะไรห้ามขัดใจต้องตามใจคุณผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครรู้แบบนั้นหรอกครับต่อให้คุณจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่มีใครที่จะมาอ่านใจหรือเดาทางคุณได้ถูก 100% หรอกครับเพราะฉะนั้นการที่คุณคาดหวังว่าคุณจะหาคนแบบนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เกินความเป็นจริงเกินไปหน่อยในช่วงเวลาสั้นๆที่คุณเพิ่งรู้จักกับใครสักคนหนึ่งต่อมาข้อที่5ครับคือคุณต้องการคนที่ spark กับคุณแบบทันทีเอาง่ายๆว่าคนที่ไม่ spark ในครั้งแรกคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาได้รู้จักคุณหรือคุยกับคุณต่อคุณต้องการคนที่เห็นปุ๊บโอ๊ยรักแรกพบอุ้ยคนนี้แหละใช่เลยถึงจะคุยต่อซึ่งผมถามหน่อยว่า1ปี2ปี3ปีมาเนี้ยคุณเจอกี่คนคนที่เจอปุ๊บ spark ปั๊บแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คุณ spark กับเขาซึ่งมันยากมากผมเข้าใจครับว่าไอ้ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเจอ spark เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมันเป็นอะไรที่แบบ destiny แต่ว่าการ spark เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแค่วิแรกที่เจอเพียงอย่างเดียวมันสามารถคุยกันไปสักพักแล้วเจอจังหวะ spark ก็ได้ขอเพียงแค่ว่ามันต้องมีโอกาสที่ได้ทำความรู้จักกันเบื้องต้นตรงนั้นผมไม่บอกนะว่าคุณจำเป็นต้องรีบมีแฟนรีบไปหาใครคุณจะรู้จักเขาในรูปแบบไหนก็ได้ในแบบที่คุณต้องการคนไหนดีไม่ดีคุณสามารถเลือกได้และตัดออกได้ตามใจของคุณแต่ว่าถ้าหากว่าคุณจะคาดหวังว่ามันต้อง spark เลยทันทีถ้าไม่ spark คือไม่ยุ่งไม่คุยไม่เปิดโอกาสอะไรทั้งนั้นมันจะตัดโอกาสในชีวิตของคุณมากเกินไปเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับผมไม่ได้บอกนะว่าการที่สเปคสูงสเปคต่ำสเปคอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องผิดหรือถูกมันเป็นสิทธิ์ของคนแต่ละคนครับแต่คลิปนี้ทำมาเพื่อเตือนใจสำหรับคนที่ไม่รู้ตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราพลาดโอกาสกับการที่เราจะรู้จักคนใหม่ๆเจอคนที่ใช่เรียนรู้คนที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นคู่ค้าเป็นแฟนเราในอนาคตมันจะพลาดโอกาสเหล่านี้ไปเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นไม่มีผิดไม่ถูกคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเปลี่ยนตัวเองแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะครับคุณสามารถทักไลน์ปรึกษาผมได้ที่ LINE @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ